สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เป็นคนชอบแต่งบ้าน ถ้าได้ไปเดินตามร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าที่ขายของแต่งบ้านแล้ว ไปเจอของสวยๆงามๆของที่เราถูกใจก็คงอยากจะได้มาใช่ไหมล่ะคะ แต่บางทีนะคะ พอไปจับดูปุ๊บก็ต้องรีบวางเลยค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยแพงมากจนทำใจซื้อไม่ลงเลยค่ะ ของชิ้นเล็กนะคะ แต่ว่าราคากลับไม่เล็กตามนี่สิคะ วันนี้รายการ Goodday ช่วง DIY ก็มีทางแก้ปัญหานี้มาฝากค่ะ
You can choose what you take. Why?
ของตกแต่งบ้านบางชิ้นนะคะ เขาก็จะมีการเอาเทคนิคที่มีการนำเอาเศษผ้าหรือว่าเศษกระดาษต่างๆนะคะ มาแปะแล้วก็เคลือบด้วยน้ำยาเคลือบเงาค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็มีมานานแล้วค่ะ ในทวีปยุโรปเขาก็เรียกกันว่าเดคูพาจค่ะ
This union shared by lovers who dare to dream. There is
ขั้นตอนแรกเลยนะคะของการทำเดคูพาจค่ะ ก็คือการทากาวนั่นแหละค่ะลงไปบนพื้นผิว แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะสำหรับกาวนั้นนะคะ ก็เป็นกาวลาเท็กซ์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ สักนิดนึงค่ะ
Rain clouds appearing, maybe it's coming, but the sun will shine and
ทีนี้นะคะเราก็จะเอากระดาษสาที่เราตัดไว้นะคะ มาวางลงบนฝาชีแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาฟองน้ำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ จุ่มน้ำนะคะ แล้วก็บิดนะคะให้หมาดๆค่ะ เสร็จแล้วก็เอาฟองน้ำนี่แหละค่ะ แปะลงไปนะคะบนกระดาษสาค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาแปะดอกกุหลาบที่เราตัดไว้ค่ะ
me without you.
Let's dance to this melody. Summer's here and love.
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เหลือแค่การที่เราเนี่ยจะเอาน้ำยาเคลือบเนี่ยมาเคลือบให้เงาเลยนะคะ พอเราเคลือบน้ำยาเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวทิชชู่แล้วก็ตัวกระดาษสาที่เราแปะลงไปก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเป็นลายที่เราวาดลงมาเลยล่ะค่ะ
Don't be scared to free.
พอแห้งแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าขอบตรงนี้นะคะก็ยังดูธรรมดาธรรมดาอยู่ค่ะ กูดก็เลยไปหาลูกไม้มานะคะ แล้วก็ จะเอามาติดข้างล่างทั้งหมดค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้ ปืนกาวนั่นแหละค่ะ
Control. Don't you know this is more than a dream?
ของชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ บางคนคิดว่าดูแล้วต้องทำยากแน่ๆค่ะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วนะคะทำง่ายมากเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ DIY ง่ายๆนะคะ ที่ดูดีแบบนี้ก็เข้าไปดูใน Fanpage ของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปติชมรายการนำเสนอ DIY แบบใหม่ๆก็ได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสนุกกับการทำงานสร้างสรรค์งาน DIY นะคะ สวัสดีค่ะ
Dream. Honey, you're free to dream.